ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ วันนี้คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ วันนี้การติดต่อสื่อสารนะคะ ค่อนข้างโดดเด่น ไม่ว่าคุณจะการเจรจาค้าขายนะคะ หรือทำสัญญาสัญญาอะไรต่างๆ มีโอกาสผ่านแล้วก็สำเร็จราบรื่นนะคะ วันนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ตอนนี้เหมือนคุณมีเกณฑ์คิดอยากจะเดินทางไปไหนสักแห่งหนึ่งนะคะ ช่วงนี้งานอาจจะหนักนิดหนึ่ง แบกรับภาระ แบกรับปัญหาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่คุณจะผ่านมันไปได้นะคะ วันนี้คำพูดของคุณจะทำให้คุณนะคะ มีโชคมีลาภ แล้วได้เงินได้ทอง ได้สิ่งดีๆเข้ามานะคะ อยู่ที่คำพูดระวังในเรื่องของคำพูดแล้วก็อารมณ์นิดนึงนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขท้าย บัตรประชาชน เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ ทะเบียนรถให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีฟ้านะคะ สีฟ้า สีแดง แล้วก็สีเขียวให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งทั้งนั้นเลยนะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ